นับตั้งแต่ที่เราเจอแมว เชื่อไหมคะ ชีวิตที่แสนน่าเบื่อก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แมวทำให้ความเหงาหายไป และตั้งแต่มีเขาเราไม่เคยรู้จักคำว่า
เงินเก็บ รู้จักแต่เก็บเงินปลายทางกับเก็บในความทรงจำทั้งอาหารทั้งทรายของเล่นค่าน้ำค่าไฟแอร์กูยังผ่อนนะคิดดู ผ่อนนานไม่ว่าแต่ลูกค้าต้องได้นอนแอร์เปิดแอร์เย็นฉ่ำทั้งวันแม่มันตากแดดหน้าดำทำงานหาเลี้ยง บางครั้งกูก็คิดนะว่าเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า ตัวหนึ่งเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นอีกตัวแดกอย่างกับพายุไต้ฝุ่นพัดถล่มอ่าวไทย ใช้ชีวิตด้วยความลุ้นระทึกทุกวันมันจะป่วยอีกตอนไหนมันจะพังบ้านอีกเมื่อไหร่ ก็ถ้าลำบากขนาดนั้นจะเลี้ยงทำไมล่ะคะ หยุดค่ะ อย่าพูดคำนี้ มึงดูหน้ามันสิไม่เลี้ยงไงไหวหน้าตาน่ารักขนาดเนี้ยเป็นมึงมึงอดใจไหวเหรอลองเลี้ยงดูก่อน บางทีคนเราอาจจะมีชีวิตที่ราบรื่นมาตลอดมันก็เหงาใช่ไหมเคยกินอิ่มทุกมื้อก็ลองอดมื้อกินมื้อดูบ้าง มันถึงจะตื่นเต้นไงสนุกกับการลุ้นว่าค่าไฟเดือนนี้จะเท่าไหร่นะระหว่างหาเงินมาจ่ายทันกับเจ้าหน้าที่ยกหม้อไปก่อนอันไหนจะเกิดขึ้นก่อนนะเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้นทุกเดือนคนอื่นเก็บเงินในธนาคารบางคนเก็บเป็นอสังหาเก็บเป็นทองส่วนกูเก็บปลายทางและเก็บในความทรงจำเลี้ยงแมวสนุกสนานบันเทิงเริงใจวู้สนุกจริงๆเลยโว้ยไม่เคยรู้เลยว่าการเลี้ยงแมวตื่นเต้นขนาดนี้เดี๋ยวกูขอตัวไปตัดดอกบัตรเครดิตแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเล่าต่อ